รู้วันตาย แต่ไม่ตาย ด้วยบารมีหลวงปู่สวง ท่านผู้ฟังคะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ หลวงพ่อทองพูน ท่านทราบด้วยญาณของท่าน ว่าจะต้องตายแน่ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ท่านจึงได้ทำบุญ ถวายสังฆทานครั้งใหญ่ เพื่อต่ออายุของท่าน ให้ได้อยู่ปฏิบัติธรรมต่อไป ท่านจึงผ่านพ้นช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาได้ และในปีนั้นเอง ท่านก็ทราบอีกว่า ท่านจะต้องตายแน่ ในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งเมื่อออกพรรษา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ท่านจึงได้บอกลาชาวบ้าน และให้ชาวบ้าน นิมนต์พระมาจำพรรษา ดูแลวัดต่อจากท่าน เพราะท่านประสงค์จะไปมรณะ ที่จังหวัดสุรินทร์แต่ชาวบ้านไม่ยอม พอเข้าถึงปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ในวันนั้นท่านมีกิจนิมนต์ จึงนั่งรถลูกศิษย์ออกจากวัดไป และในวันดังกล่าว ลูกศิษย์ที่เป็นคนขับรถ เกิดมีอาการไข้ จึงกินยาแก้ไข้ และยาแก้แพ้เข้าไป ผลจึงทำให้มีอาการง่วง และเกิดหลับใน จึงเป็นสาเหตุให้รถของท่าน พุ่งลงข้างทาง ชนรั้วของชาวบ้าน พังระเนระนาด รถบุบไปหมด ในวันนั้น ผู้ที่ไปด้วยกัน รวมทั้งคนขับรถ ไม่มีใครเป็นอะไรเลย มีแต่หลวงพ่อทองพูนเท่านั้น ที่กะโหลกศีรษะแตก ที่ว่ากะโหลกศีรษะแตกนั้น มันแตกเป็นเสี่ยง เหมือนลูกมะพร้าวเลยทีเดียวจนใครที่เข้ามาดูเหตุการณ์ ก็คิดว่าท่าน คงมรณภาพไปแล้ว พอเข้าไปรักษาตัวในโรงพยาบาล เพียงเก้าวันเท่านั้น อาการของท่านก็ดีขึ้นอย่างรวดเร็ว และน่าประหลาดใจ จนหมอตกใจ ปกติต้องรักษากันหลายเดือนทีเดียว และที่น่าแปลกใจกว่านั้นคือ ท่านไม่มีอาการเจ็บปวดแต่อย่างใด ตั้งแต่วันแรกที่บาดเจ็บ และวันต่อๆมา ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่าแปลกอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกัน ในวันที่เกิดอุบัติเหตุ แล้วทำให้ท่านรอดมาได้ ท่านบอกว่า วันนั้นท่านได้นำเสื้อแดงออกศึก และช้อนที่เป็นของหลวงปู่สวง ติดตัวไปด้วย ท่านเชื่อว่าที่รอดมาได้ ก็เพราะบารมีหลวงปู่สวง ได้ปกปักรักษา คุ้มครองให้มีชีวิตรอด เพื่อให้ท่านได้อยู่สืบทอดพระพุทธศาสนาต่อไปนั่นเอง เหตุแห่งการได้มา ซึ่งช้อนประจำตัวของหลวงปู่สวง ตลอดจนเสื้อยันแดงออกศึกนั้น สืบเนื่องจากพี่ชายของหลวงพ่อทองพูน คือคุณชัยยิ้ม กาญจนสารธนา ได้เข้าไปกราบหลวงปู่สวง ณ กระท่อมปลายนาแห่งหนึ่ง ขณะที่คุณชัยยิ้มไปกราบหลวงปู่สวง ในวันนั้นก็เห็นหลวงปู่ใส่เสื้อแดง ลักษณะเป็นเสื้อยัน หรือเสื้อออกศึกของคนสมัยก่อน ไม่ทราบว่าหลวงปู่ไปเอามาจากไหน แต่ที่เสื้อยันมีลายมือของหลวงปู่อยู่ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหนึ่งเขียนว่าอายุ แล้วมีจุดสองจุด อีกด้านของเสื้อเขียนว่า อาเปลียพุทธ คุณชัยยิ้มถามหลวงปู่สวงว่า นี่เสื้ออะไรครับ แค่ถามเท่านั้น หลวงปู่สวง ท่านก็ถอดเสื้อยันแดงออกศึกตัวนี้ มอบให้กับคุณชัยยิ้ม จากนั้นคุณชัยยิ้ม เห็นหลวงปู่สวง แขวนช้อนไว้ในคอ ก็รู้สึกสงสัย จึงถามขึ้นว่า แล้วนี่อะไรครับ ปรากฏว่าหลวงปู่สวง ก็ถอดช้อนที่คล้องในคอท่านมามอบให้อีก สรุปแล้วในวันนั้น หลวงปู่สวง ได้มอบช้อนที่ห้อยคอหลวงปู่อยู่ อันเป็นช้อนที่หลวงปู่ใช้เป็นประจำเสียด้วย พร้อมเสื้อยันแดงให้ และที่พิเศษคือ ในขณะที่ท่านมอบช้อนให้คุณชัยยิ้ม พี่ชายของหลวงพ่อทองพูนนั้น ท่านกล่าวคำมงคล เหมือนให้พรไว้ว่า เหมือนซีมันเหมิด หมายความว่า มีกินไม่หมด อันเป็นนิมิตหมายที่ดี ถึงการมีอยู่มีกิน อุดมสมบูรณ์ ไม่มีหมด เหมือนดังประกาศสิทธิ์ที่ท่านได้ให้พรไว้ ช้อนที่หลวงปู่สวงได้มอบให้ เปรียบเทียบกับว่า เรามีช้อนตักอาหาร เราตักกินเท่าไหร่ ก็ไม่หมด ถือได้ว่า ช้อนนี้เป็นนิมิตหมาย แห่งความมีอยู่มีกิน ความอยู่ดีมีสุข ความอุดมสมบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ หากว่าเรามองในมุมธรรมะ อาจจะมองได้ว่า หลวงปู่สวงที่กำลังสอนธรรม เพราะเมื่อพิจารณาดูแล้ว ธรรมอาจจะซ่อนอยู่ในช้อนก็ได้ เพราะช้อนเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ตักอาหาร หากไม่มีอาหารให้ตัก ช้อนก็คงไม่มีประโยชน์อะไร ดังนั้นก่อนที่จะใช้ช้อนตักอาหาร ก็ต้องหาอาหารก่อน จะอยู่เฉยๆ ไม่ทำมาหากิน ไม่ขยันทำการงาน จะมีอาหาร จะมีอยู่มีกินได้อย่างไร และนอกจากนั้น การที่ท่านบอกว่า มีกินไม่หมด ในมุมการแสดงธรรมของท่าน คือก่อนจะมี ก็ต้องรู้จักเก็บ รู้จักหา รู้จักเก็บรักษาทรัพย์สมบัติที่หามาได้ ประหยัด ไม่ฟุ่มเฟือย จึงจะมีแล้ว ก็กินไม่หมด หากเราจะเทียบเคียงกับหลักธรรม ในทางพระพุทธศาสนา ได้แก่หลักธรรม ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นเศรษฐี เรียกว่า หัวใจเศรษฐี คนโบราณมักท่องสอนลูกสอนหลานว่า อุ อากะสะ ดังนั้นเมื่อท่องได้ก็จำเป็นต้องทำให้ได้ด้วย จึงจะได้เป็นเศรษฐี คาถาจึงจะศักดิ์สิทธิ์ ที่มาของคำว่า อุ อากะสะ อุ มาจากคำว่า อุทานสัมปทา คือขยันหา สัมมาอาชีพ อา มาจากคำว่า อารักขสัมปทา คือขยันเก็บ กะ มาจากคำว่า กัลยาณมิตตตา กะ มาจากคำว่า กัลยาณมิตตา คือเลือกคบคน สะ มาจากคำว่า สมชีวิตา คือเลือกใช้ ผู้ประพฤติตามหลักธรรมนี้เอง จะได้เป็นเศรษฐี สมคำให้พรของหลวงปู่สวงว่า เหมือนซีมันเหมิด มีกินไม่หมด เศรษฐีที่มีทรัพย์สมบัติที่กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด หลวงปู่สวง ท่านเป็นผู้เกินกว่าความสมมุติ ท่านเป็นสิ่งที่เกินกว่าคำพูด คำบรรยาย ท่านอยู่นอกเหนือสิ่งต่างๆ อย่างสิ้นเชิง แค่เราคิดถึงท่านว่าท่านเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ ก็ผิดไปหมด ผิดไปจากความเป็นจริง เพราะองค์ท่านไม่ได้ตั้งอยู่ในความคิด ในสมมุติใดๆทั้งสิ้น เกินคำว่าขั้น เกินความคิดของปุถุชนคนธรรมดาทั้งหมด เรียกได้ว่า แค่เราคิดก็ผิดไปจากความเป็นจริงเสียแล้ว เพราะปุถุชนคนธรรมดานั้น ย่อมคิดจากความไม่รู้ หรืออวิชชาที่ครอบงำอยู่ เป็นเหตุที่ทำให้เราไม่รู้ ไม่เห็นตามความจริงทั้งหมด อันอาจจะคิดไปตามจินตนาการของเรา ถ้าหากจะคิดไปตามจินตนาการของเราว่าท่านเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ มันจริงในความคิดของเรา แต่มันไม่จริงในสัจธรรมของท่าน ดังนั้น เราท่านทั้งหลาย อย่าพึงไม่คิดว่าท่านจะเป็นอย่างนั้น อย่างนี้ มันเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างเราคิดเอาเอง แต่องค์ท่านนั้นมันเกินคำพูด เหนือความคิด เป็นอจินไตย คือเรื่องที่ปุถุชนไม่ควรคิด ไม่ควรคาดเดา หลวงปู่สวง ท่านเป็นสิ่งที่เกินบรรยาย พ้นออกไปจากพวกเราทั้งหมด พ้นไป จนไม่สามารถเอาสมมุติใดๆ มาวางให้ท่านได้ และไม่มีความใกล้เคียงใดๆทั้งสิ้น จากความคิดเห็น ของปุถุชนคนทั้งหลาย ด้วยเหตุดังนี้ สิ่งที่ควรจะเป็นไป คือการที่เราทุกคน สมควรจะรีบเร่งปฏิบัติธรรม เพื่อให้รู้ เห็นโลกตามความเป็นจริงเสียก่อน ให้รู้จักตัวตน ภายในของเราเสียก่อน กำจัดอวิชชาภายในจิต ภายในใจของเรา นั่นแหละ จึงเป็นทางรู้เห็นความเป็นจริงของโลก และอาจเข้าใจในองค์หลวงปู่ท่าน ได้อย่างถูกต้อง หรือใกล้เคียงท่าน ตามความเป็นจริง ค่ะ สำหรับเรื่องราว รู้วันตาย แต่ไม่ตาย ด้วยบารมีของหลวงปู่สวง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังที่บังเกิดจิตศรัทธาในการฟังเรื่องราวในครั้งนี้ และหากท่านเห็นว่าเรื่องราวนี้มีประโยชน์ ก็ขอให้ท่านได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อไปนะคะ สุดท้ายนี้ทางเราก็ขอให้ท่าน ประสบพบเจอแต่คนดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ